ครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนธรรม YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนา หว่านข้าวไปแล้วนะครับ วันนี้เรามา ดูดน้ำ เปิดบ่อใหม่กันนะครับ พอดีว่านาแปลงนี้ หว่านข้าวไปแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีแต่หญ้านะครับ ก็ พอดี เขา เปลี่ยนแผนจะขุดบ่อนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องบ่อหน้าฝนนะครับ ก็ คุ้มไหมนะครับบ่อหน้าฝน กับการที่เราจะมาวิ่งงานหน้าฝนกันนะครับ ก็ บ่อก็พื้นที่งานกว่าๆนะครับ ก็จะขุด ข้ามมาแปลงนี้อีกนะครับแปลงนี้ก็น้ำเต็มเลยแปลงนี้ สักน้ำประมาณสักสามสิบสี่สิบเซนได้นะครับ ก็จะขุดแปลงนี้อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งแปลง ก็ลึกประมาณ สามเมตรกว่าถึงสี่เมตรนะครับ ก็แล้วแต่สภาพเราต้องดูสภาพตอนขุดอีกทีนะครับ ก็เราจะมาคุยกัน ถึงหัวข้อที่ว่า บ่อหน้าฝนคุ้มไหมนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย แฝงมาอีกหลายหลายอย่างนะครับ หนึ่งเลยก็คือว่าเนี่ยดูดน้ำเนี่ย ดูดตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่แห้งเลยนะครับเอ้ยดูดตั้งแต่บ่ายแล้ว น้ำยังไม่แห้งเลย ก็เดี๋ยวต้องถ้าแห้งแล้วต้องข้ามมาขุดมาดูดแปลงนี้นะครับประมาณสักสี่สิบเซนได้ เพราะว่าบ่อมันมันมันจะคาบคาบไปในแปลงนี้อีกนะครับอีกครึ่งแปลง ก็ต้องดูดแปลงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเอาแมคโครลงไป ก็ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่าครับก็เราเป็นแมคโครล้อยางนะครับเนี่ย ดูดน้ำเสร็จก็จะลงไปกวาดเลนแล้วก็ จะขุดขุดร่องล้อมรอบนะครับ เพื่อให้น้ำมันตกตกลงไปนะครับแล้วก็จะตากดินไว้ให้มันแห้งแล้วก็ค่อยมาวิ่งนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายแฝงนะครับ หนึ่งเลยก็คือเราต้องดูดน้ำ ดูดน้ำเสร็จก็ไม่แน่ใจว่าน้ำแปลงข้างๆจะซึมเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมีบ้างเราต้อง standby เครื่องดูดน้ำไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่อง ขุดร่องเนี่ยครับ ร่องล้อมรอบแปลงแปลงที่เราจะขุดเนี่ย ต้องขุดร่องเพื่อให้น้ำตกแล้วก็เว้นทางขึ้นไว้นะครับ เราขุดร่องไว้ล้อมรอบเลยแล้วก็ต้องมากั้นคันตัวนี้เพื่อบล็อกน้ำไว้ แล้วก็วิทน้ำออกนะครับดูดน้ำออก ก็ ค่าน้ำมันตอนนี้ก็ ดูดไป ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยเนี่ยล็อตสุดท้ายแล้วจะหมดแล้ว เหลือไม่ถึงชั่วโมงก็จะหมดแล้วน้ำมันเพราะว่าผม ดูดอีกเครื่องหนึ่งอยู่ที่หน้างานนะครับหน้างานนี่ ไปอีก อีกที่หนึ่งครับก็มันจะมีบ่ออยู่แล้วก็มีน้ำเต็มบ่อเลยเพราะเราจะถมบ่อ ถมบ่อแล้วก็ถมพื้นทั้งหมดนะครับ ก็ดูด มีเครื่องหนึ่งท่อสามนิ้วนะครับดูดที่หน้างานนู้นแล้วก็ ตอนนี้ก็น้ำมันหมดแล้วแต่ว่าน้ำยังไม่แห้งเดี๋ยวต้องรอไว้ ไว้มาดูด พรุ่งนี้อีกทีนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้มาดูด แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งครับ ว่าน้ำก็เต็มเลย เราต้องดูดให้น้ำมันแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ต้องขุดร่องเพื่อให้น้ำน้ำมันตกลงร่องนะครับ ล้อมรอบเพื่อให้ดินให้ดินมันแห้งนะครับ เพื่อให้รถ วิ่งได้นะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าคุ้มหรือเปล่า ก็แต่ข้อดีของมันก็คือ มันวิ่งไม่ไกลนะครับระยะทางวิ่งมันแค่กิโลครึ่ง กับการที่เราไปขุดเอาตรงที่มันมันมันวิ่งได้เลย ทำทางอีกนิดหน่อยแต่วันวิ่งไกลถึงสี่ห้าโลนะครับ มันก็จะเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันหกล้อไปอีกแล้วก็ค่าเที่ยวก็จะแพงเข้าไปอีกนะครับ ก็มันมันจะไปหมดอีกตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยเราก็ เลยมาหาบ่อที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ แล้วก็จะ ต้องมีต้นทุนเรื่องของ การดูดน้ำนะครับแล้วก็เรื่องการทำทางแล้วก็เรื่องการกวาดเลนตากดินอีกนะครับเพื่อให้รถมันวิ่งลงมาเอาดินได้นะครับ ก็ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ระหว่างวิ่งโลครึ่งกับวิ่งสี่โลสามโลนะครับ แต่ว่าตัวนั้นก็ต้องทำทางเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มีต้นทุนเรื่อง ดูดน้ำออกนะครับ ดูดน้ำออก แล้วก็ต้องตากดินอีก ก็เลย ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ก็ดูดมาตั้งแต่บ่ายนะครับดูดตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้น้ำยุบลงไป น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าเซนได้นะครับก็ดินเกือบเกือบจะโผล่แล้วล่ะ เกือบจะโผล่แล้ว ก็เป็นเครื่องท่อสองนิ้วนะครับก็เลยจะช้าหน่อย ก็ดูจากระดับน้ำแล้วน่าจะเหลืออีก ผมว่าเหลืออีกประมาณ สิบ สิบกว่าเซนน่าจะได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าอีกนานแล้วเปล่ากว่าจะแห้ง อย่างน้อยผมว่าต้องมีชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมง แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันจะพอหรือเปล่านะครับน้ำมันหมดน้ำมันในกะลอนเนี่ยซื้อมาห้าร้อยหมดแล้ว ก็ ตอนนี้ก็ถ้าน้ำมันหมดก็คงต้องกลับนะครับ แล้วก็เอาแมคโครวิ่งวิ่งกลับไปจอดที่บ้านนะครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูดใหม่นะครับ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อน ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ จะน่าน่าน่าจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ